สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ เอาเข้ามาชมครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ครับ เอส ยู เอช สีลม กกศาสตร์ครับกกกุงครับ เกียร์ไฮดรอลิกชัตเทิลครับ ฐาน ซี นี่ เขาดีขนาดครับ เอาทำการ โค่นต้นไม้ครับเจ้าของให้สั่ง พวกนี้ต้นนี้ไงเพิ่นบ่เอาลงครับเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนว ครับเพิ่นยังม่อนยืนต้นเนี่ยแล้วเพิ่นบ่เอาลง ต้นสองต้นนี่มันงำกันครับเพราะพ่อสิเป็นโฮมแล้ววะ โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอห์นเดียครับ อู้ เอา ชม เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ต่อครับ สิเป็นจังได สลับสองตัวนี้ จะอยู่หรือจะไป โอ้หางซีนี่ปาดก็ใหม่ดีแห้งครับปาดหางก็ใหม่ รู้สึกว่ามันจะเข้าถึงกว่า พันสาม หรือผมคิดไปเอง <laughs> นะครับอ้าวบ่ว่ากัน ต้นนี้สูสีครับสองต้นแต่ว่า ก็จะมีความยาก นะครับ คนละแบบสลับสองต้นนี้ ต้นนี้หาก ต้นศาสตร์นี่หากจะลง สิลงกลางหลายครับ สิบ่ค่อยมีหากใหญ่นะครับสิเป็นหากฝอยซะส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นหากใหญ่ลงไปทางกลางเลย ก็จะออกยากจักหน่อยครับแต่ว่าต้นกรุงนี่จะ หากใหญ่ก็จะหลายครับ หากใหญ่จะแต่ว่า มันระวังอย่างนึงที่ว่าต้นกรุงมันสิมักหักปลายครับเวลาเฮาเฮาสุก เฮาดันมันจะมักหักปลายมาลง ปลายสิมักหักครับ ตัวนี้ปลายนี่ค่อนข้างที่จะน้อยครับเลี้ยว อาจจะหักได้ครับสำหรับต้นกรุง ผมใหญ่มุมเอายีระบาดเด้อ เอา แน่นครับต้นสาดนี่แน่นแห้ง เพราะว่าหากใหญ่มันลงไปผืนยาวครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมครับ การล้มต้นไม้ก็ บ่แม่นงานที่สบายครับเป็นงานยากอีกแบบหนึ่ง ต้องระวังเรื่องหักขับรถเจ้าของนำนะครับ โอ้ หากยังหลายครับ ถ้าตัดหากได้ก็ลงได้สบายครับ กำลังรถได้นี่สบายเลย เอาลองมือครับ โอ้ เรียบร้อยครับ น่าจะออก โอ้ ต้นกรุงหางยังหลายครับ โอ้โห ซับเข้าไปต้นใหม่เลย หืม โอ้บ่อยู่ครับรอบนี้ โอ้ไปดันต้นพลพล <laughs> ถ้าเฮ็ดตัวจิ้มต้นไม้ใส่ก็จะดีครับ สิล็อกต้นไม้อยู่ โอ้มันแนบกันแล้วครับ <laughs> คงยาก ถ้าอยู่ต้นเดียวอาจจะล้มเลยครับ เอาเปลี่ยนต้นแล้วครับ ระวังตะลมทับรถแล้วครับแนวนี้ โอ้ โอ้แต่เฮ็ดตัวจิ้มต้นไม้ใส่นี่ ล็อกอยู่สบายครับจิกใส่ปุ๊บนี่อยู่เลย กก กกสาดเหนียวเอาเรื่องครับ <laughs> สงสัยมื้อแลงสิเฮ็ดแนวจิ้มกกไม้ให้อยู่ สิเฮ็ดให้เลยนะมื้อแลง <laughs> ตำบ่ม่วนเลยคันบ่มีแนวจิ้มกกไม้เหล็กยังอยู่อยู่หั่น เอ่อเวลาล้มก็จะล้มง่ายกว่ากันครับถ้ามีตัวทิ่มต้นไม้ มันสิล็อกอยู่ครับแต่ว่าถ้าเราตามแนวบางเทื่อมันไปถือกระถ่ายมันอยากแพ้กระถ่ายครับกระถ่ายมันสวมเร็ว เดี๋ยวเฮ็ดใส่เพิ่นอยู่บ่แลง ตีรถผมก็บ่ใส่ครับ พอเฮ็ดใส่แล้วเวลาเราจิ้มต้นไม้ก็สิลงง่ายกว่ากันครับจิ้มจิ้มดี คันเราชนแนวบางเทื่อมันมันมันไปถือกระถ่ายครับมันอยาก กระถ่ายรวมไว้ โอ้ไปแล้ว โอ้ ล้มเทื่อละสองต้นเลย <laughs> สุดจัดครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ครับ เรียบร้อยครับ อยู่บ่ได้ อู้ สำหรับใครที่ชื่นชอบครับ ในรถ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ก็น่าเล่นครับรุ่นนี้ เป็นรถขนาดกลางครับ บุกเบิกก็ได้ไถนาก็ได้ครับ ได้ทั้ง ยกล่องมันทั้งสีนะครับได้หลากหลายว่าซั่นซะ เป็นรถที่น่าเล่นครับราคาก็บ่ถือว่าแพงแฮง เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าเล่นครับความสะดวกสบายก็ มีครบเลยคาดก็เป็นคาดไฮดรอลิกครับ โอ้ยลั่นเทื่อละสองต้นเลย แต่ว่าแต่ผู้ใดจะไปปรับหน้าแบบมีงานปรับหน้าในมือตลอดอยู่แล้ว งานเบิกป่าหลายอยู่แล้วก็แนะนำเป็นรถใหญ่กว่านี้ครับ แต่ว่าแต่ผู้ใดมักแบบ เฮ็ดได้หลายๆอย่างครับ ยกล่องขุดมันซั่วมากก็งานรับจ้างก็บ่ปานใดดอกครับซุมื้อรถมันหลาย <laughs> ไผก็มีครับ มันก็เลยเป็นรถ สิว่ารถขนาดกลางตอบโจทย์กว่าก็ว่าได้ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยครับสำหรับต้น ซากครับต้นกรุงนะครับ เอาขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช ครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ยทั้งหมดกันที่ทั้งสีส้มสีเขียวสีฟ้า ทั้งหมด พี เอส ครับ พี เอส เก้าสิบ เอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ